กินข้าวแล้ว ก็ล้างถ้วยเด้อพี่น้อง ต้องตายเออโอ้มันกินเอามันไก่ด้วยพี่น้อง ไม่ได้เลย เรียบร้อยแล้วก็ล้างถ้วยนะครับตอนนี้ นี่พี่ไปอยู่พี่น้องเอ้ย นี่พี่ เอาปลามาใส่ ผมว่า เอาปงเอาปลา หลงรักเธอเข้าแล้วนะ ไม่ยอดยายี หัวใจที่ดวงนี้ยินยอม ให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอผ่านมือผู้ชายแม่ สตรี มือสอง สงสารพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตา ถึงชีพจะสลาย ให้เธอเป็นคนสุดท้าย ไม่มีลูกไม้ หรอกนะคนดี ให้เธอ เป็นคนสุดท้าย นะคนดี ยุติ ใจเป็นแม่ไม้ มาเป็นเมียอาย นะแม่ยอดยายี รักเธอเข้าแล้วนะ แม่ยอดยายี หัวใจที่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ สวัสดีครับ ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม สวัสดีครับน้องเจมส์สบายดีนะครับผม ทำงานนะครับวันนี้ หรือหยุดงานครับ แม่น้องเจมส์มาหน่อยแม่นี่ดอก น้องเจมส์ วันนี้ทำงานไหมครับผม อ้าว สวัสดีครับน้องอ้อม ล้างถ้วยล้างชามเด้อนี่ ล้างถ้วยล้างชามแล้วครับ กินข้าวเสร็จเรียบร้อย วันนี้เมียทำข้าวมันไก่ให้รับประทาน อิ่มเรียบร้อยแล้วครับ นี่จ่งไว้ให้เมียกิน <laughs> กินข้าวแล้วบ่น้องเจมส์ กินข้าวแล้วบ่ครับ อิ่มเรียบร้อยแล้วครับนี่ นอนกะสิ นอนดึกแท้อ้ายว่าซั่น โอ้ย บ่ทันได้นอนแล้วน้องเอ้ย 4 ทุ่มแล้ว ถ้าเจ้เพิ่นอยู่ เจ้ลาวไปตักปลาว่าซั่น โอ้ ไปเอาปลาว่าซั่น เพิ่นว่า ไปเอาปลาจักสิมาจักทุ่มบุนี่ พาพี่ซับกับพี่ใจไปเอาปลาว่าซั่น ก็เลยพาลูกกินข้าวเฮากันแล้วเมื่อกี้นี่ครับผม นี่ก็สิไปหาอาบน้ำอาบท่าถ่าเมียแล้วจักหน่อยนี่ นอนนี่กันละน้องเอ้ย ถ้าเจ๊ติ๊กอยู่จักทุ่มโม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วเท่านี้ โอ้ย เดี๋ยวนอนก็ 4 ทุ่มแล้วเท่านี้ อากาศดี โอ้ย แม่นๆ ไปเบิ่งลูกมาครับ ไปเบิ่งลูกเตะบอลมายังวะ เบิ่งลูกเตะบอลมาก็ล่ะพากินข้าว เจ๊ติ๊กเพิ่นไป พาเพิ่นไปเอาปลาว่าซั่น พาพี่ซับกับพี่ใจไปเอาปลาว่าซั่น อยู่ไสบุนี่ ไปเลยพาลูกกินข้าวนี่แหล้ว น้องนอนเป็นไงครับ โฟกัสแค่นี้เหรอบ่ครับ โฟกัสแค่นี้เนาะ บ่สำบายว่าซั่น เห็นเฮียแคทถ่ายให้เบิ่งอยู่ วางสวยนะ โอ้ ดึกแล้วตอนนี้ จักหน่อยสิอาบน้ำท่าเมียก่อนนะ ซั่นจะเข้า ซั่นจะพ้อกันใหม่เนาะครับผม น้องอ้อม ทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ นอนหลับฝันดีครับผม นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน พ้อกันใหม่ครับผม สวีดับและสวัสดีครับผม ยังมีน้ำมูกอยู่จ้า โอ้ จะได้เซาไวๆ นะครับเด้อ พักผ่อนเนาะครับผม ขอให้หายไวนะครับ น้องโฟกัส โอเคครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อ สวีดับและสวัสดีครับ สุผู้สุคนครับผม นอนหลับฝันดีเด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับ นอนตะแคงก็ขอให้มีแฮงเด้อ สุผู้สุคนครับผม <laughs>